สรุปนี้สรุปให้ฟังก่อนนะคะว่าโรคไตค่ะ กินยังไงไม่ให้ไตพังนะคะ คุณต้องคุม หก สิ่งนี้ด้วยความเข้าใจนั่นคือโซเดียมค่ะ โพแทสเซียมค่ะ ฟอสฟอรัสค่ะ โปรตีนค่ะ พลังงานค่ะ และน้ำนะคะ ซึ่งในรายละเอียดทั้งหมดนะ รวบรวมไว้แล้วค่ะ อยู่ในคู่มือเล่มนี้ สามารถที่จะมีไว้ในครอบครองได้เลย เพราะว่า มันช่วยได้ไม่ใช่แค่โรคไตนะคะ มีทั้ง ความดันเอาไปปรับใช้ได้ค่ะ ในผู้ป่วยเบาหวานก็เอาไปปรับใช้ได้ ผู้ป่วยโรคไขมันสูงก็ปรับใช้ได้ หัวใจก็ปรับใช้ได้ค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ เรื่องของเมนูอาหารที่อยู่ในเล่มนี้เนี่ย ทุกโรคทานได้ โรคเมื่อกี้ที่นี้กล่าวมาทานได้มันดีต่อทุกๆโรคเลยนะคะ มันคุมโซเดียมไว้ให้แล้ว คุมน้ำตาลไว้ให้แล้ว คุมไขมันที่ต้องใช้ไว้ให้แล้ว น้ำมันที่ผู้ป่วยโรคไตต้องใช้นะคะ ผู้ป่วยโรคหัวใจก็ต้องใช้แบบนั้น ผู้ป่วยไขมันก็ต้องใช้แบบนั้น เบาหวานความดันต้องใช้แบบนั้นหมดเลย ดังนั้นค่ะ ก็พลิกไปดูที่หน้าการเลือกน้ำมันได้นะคะ ว่าต้องเลือกน้ำมันแบบไหน นี่หน้านี้นะคะ ก็จะทำให้ง่ายขึ้นค่ะ ไม่ว่าคุณจะป่วยโรคเรื้อรังอะไรก็ตามนะคะ เพียงแต่ในข้อมูลส่วนข้างหน้าของเล่มนี้เขาจะเน้นไปที่โรคไตเท่านั้นเองนะคะ แต่ในเรื่องของเมนูอาหารเราสามารถที่จะปรับใช้ได้เลย โดย ที่เราจะปรับก็คือเช่นว่า สมมุติว่าเป็น ผัดผักกาดขาวอย่างเงี้ยค่ะ ผักกาดขาวเหมาะกับผู้ป่วยโรคไตใช่ไหม เราก็เปลี่ยนค่ะ ถ้าวันนี้เราเป็นความดัน เราก็เปลี่ยนไปหน้าที่บอกว่าเป็นผักโพแทสเซียมสูง เปลี่ยนผักเอานะคะ แค่นั้นเองก็จะทำให้เราได้อาหารมื้อหนึ่งที่คุมเรื่องของเครื่องปรุงรสให้เราแล้ว และ ใช้ผักที่มีโพแทสเซียมสูงที่เหมาะกับเรานะคะ ก็สามารถใช้ได้เลย ส่วนผู้ป่วยโรคหัวใจก็ทำตามนี้ได้เลยค่ะ ผู้ป่วยโรคหัวใจต้องคุมโซเดียมไหม ต้องคุมนะคะ โซเดียมมีผลต่อการเต้นของหัวใจ ต้องคุมเนาะ หลักๆค่ะ คร่าวๆเพื่อให้มีสุขภาพองค์รวมที่ดีก็อยู่ที่ สองพัน มิลลิกรัม แต่ถ้า เป็นความดันโลหิตสูงแล้วอยากจะลดคุมเลยค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิกรัม ทานไม่เกินนั้น แล้วเดี๋ยวความดันคุณจะค่อยๆลดลงมา ถ้าเราทานโปรตีนจากเนื้อนมไข่ไม่เพียงพอ การทานโปรตีนแบบชงนะคะ มีผลเสีย ต่อสุขภาพไตด้วยหรือไม่ ถ้าวันนี้เราไม่ได้ป่วยเป็นภาวะโรคไตเสื่อมค่ะ แล้วเราคำนวณแล้วเนาะว่าเราได้โปรตีนจากแหล่งอาหารธรรมชาติไม่เพียงพอด้วยความที่ว่า เราอาจจะเป็นคนตัวเล็กกินน้อยนะคะ หรือเราไม่สามารถที่จะหาอาหารจากแหล่งธรรมชาติได้เพียงพอ เพราะเราทำงานในออฟฟิศอย่างเงี้ยเป็นต้นนี้ยกตัวอย่างนะคะ เราสามารถหาโปรตีนชงทานเสริมได้เลยค่ะ แล้วก็ปลอดภัยกับโรคไตนะคะ ต้องถามว่าเราเป็นคนออกกำลังกายอย่างหนักหรือเปล่า ถ้าออกกำลังกายอย่างหนักค่ะ โดสที่ร่างกายต้องการมันก็จะเกินจากหนึ่งกรัมโปรตีนต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัม สามารถทานได้ใน เอ่อ หนึ่งจุดห้า ถึง ส จุดศูนย์ กรัมโปรตีนได้เลย ปลอดภัยนะคะ แต่นั่นคือคุณกินแล้วคุณต้องใช้นะนะคะ เพราะว่าถ้าเรากินโปรตีนเยอะเกิน แต่ไม่ได้ถูกการ ไม่ได้ถูกไปใช้ค่ะ ถามว่าจะกระทบต่อไตอย่างไร ก็จะทำให้ยูเรียในเลือดเกินนั่นแหละ คนที่มีภาวะบวมในผู้ป่วยโรคไตเนอะสิ่งที่น่ากลัวไม่ใช่โซเดียมนะคะ ที่จะทำให้คุณบวมได้ขนาดนั้น แต่นั่นคือ เป็นผลมาจากค่ายูเรียในเลือดคุณเกินค่ะ ยูเรียเป็นสารของเสียที่เกิดจากการย่อยโปรตีน เกิดจากการใช้โปรตีน มีของเสียออกมาทั้งสองจังหวะเลยนะคะ จังหวะที่เกิดการย่อยและเกิดการใช้โปรตีนก็จะเกิดสารยูเรีย ออกมา แล้วก็ต้องกำจัดออกทางไตนะคะ กำจัดออกทางไตผ่านทางปัสสาวะไปเนาะ อันนี้ต้องไปตรวจค่า บี ยู เอ็น ค่ะ เพื่อให้ทราบว่าตอนนี้ค่า blood urea nitrogen เนี่ยมีค่าเท่าไหร่แล้วนะคะ ถ้าเกิน ยี่สิบ คือเริ่มที่จะไม่ปลอดภัยแล้วค่ะ แสดงว่าเรา กินโปรตีนเยอะเกินไปมากเกินกว่าที่ร่างกายรับได้ ดังนั้นสรุปตอบคำถามคุณโดฟนะคะ ถ้ากินในปริมาณที่เหมาะสมพอดีไม่ได้มีปัญหาค่ะ สามารถที่จะทานเสริมได้เลยด้วยซ้ำไป อย่างเช่นผู้ป่วย เบาหวานเนาะที่มาปรึกษากับนี้เนี่ยนะคะ ถ้าเขาไม่สามารถทานโปรตีนจากเนื้อสัตว์ได้เพียงพอเนาะ ยังไงก็ต้องเสริมด้วยโปรตีนผงค่ะ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งพอเราจำกัดเรื่องของพลังงานที่ได้มาจากคาร์โบไฮเดรต อันนี้ผู้ป่วยเบาหวานนะคะ วันนี้เป็นเมดเล่นิดนึง <laughs> หลายโรคนะคะ เพราะว่า การดูแลสุขภาพค่ะ มันต้องเข้าใจแบบองค์รวมจริงๆนะคะ และ ก่อนเราจะมาเป็นโรคไตเนี่ย เราเป็นโรคอะไรมาก่อน เบาหวานความดันส่วนใหญ่เป็นมาแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นการกินอาหารก็ต้อง ก็ต้องมีความเข้าใจด้วยเช่นเดียวกัน เพื่อให้วันนี้ค่ะ เพื่อนๆมาฟังนี้เนี่ยยังไม่ได้เป็นโรคไตแต่เป็นโรคเบาหวานอยู่ ก็เอาไปใช้ได้นะคะ พอเป็นเบาหวานปุ๊บ คุณต้องคุมคาร์โบไฮเดรตละ พอคุมคาร์โบไฮเดรตปุ๊บ พลังงานคุณขาดใช่ไหม คุณต้องไปเสริมกลุ่มไหน อาหารให้พลังงานมีกี่กลุ่ม มีแค่สามอย่างแค่นั้นเอง คือคาร์โบไฮเดรต ไขมัน และโปรตีน ตอนนี้เราต้องจำกัดคาร์โบไฮเดรต เราไปเพิ่มกลุ่มไหนดี เพิ่มไขมันดีไหม ไม่ดี คุณต้องเพิ่มกลุ่มไหน กลุ่มโปรตีนค่ะ กลุ่มโปรตีน แล้วคุณออกกำลังกายเสริมด้วยนะคะ เสริมด้วยแบบนี้ก็จะไม่ได้ส่งปัญหาอะไรกับไต อ๋อ พี่จันทิพย์ถามมานะคะว่าโรคหัวใจคุมโซเดียมกับโพแทสเซียมใช่ไหม โซเดียมก็คุมตามเกณฑ์ สองพัน มิลลิกรัมทั่วๆไปค่ะ ส่วนโพแทสเซียม เอ่อ ยังทานได้นะคะ ยังทานได้ตามปกติค่ะ อย่าคุมนะ เพราะโพแทสเซียมก็มีส่วนช่วยในการเต้นของหัวใจด้วยค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราไปตรวจค่าโพแทสเซียมส่วนใหญ่แล้วเราก็ไปตรวจค่า อิเล็กโทรไลต์ค่ะพี่จันทิพย์ซึ่งอยู่ในแพ็กเกจการตรวจเลือดประจำปีอยู่แล้วนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าค่าโพแทสเซียมเราอะยังอยู่ในเกณฑ์นั่นคือไม่มีปัญหาค่ะถ้าโพแทสเซียมต่ำเกินไปหรือสูงมากเกินไปเนี่ยมันจะส่งผลเสียต่อการเต้นของหัวใจได้เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งคุมโพแทสเซียมนะคะกินตามปกติก่อนนั่นคือกินผักผลไม้ถั่วธัญพืชได้ตามปกติก่อนค่ะแต่ก็อาจจะต้องระวังนะเพราะเคสพี่จันทิพย์คือทานยาวาฟารินด้วยเพื่อให้ วาฟารินเขาไอ้ค่า ไอ เอ็น อาร์ ค่ะมันอยู่ใน range ที่ดีก็อาจจะต้องจำกัดผักบางอย่างคุมคุมโซเดียมไม่ให้สูงเกินไปก็พอค่ะแต่ก็อย่าคุมแบบ ไม่กินเค็มเลยอย่างนั้นก็ไม่ดีนะคะเพราะว่าถ้าโซเดียมต่ำไปแล้วก็ทำให้เกิดภาวะต่อร่างกายเช่นเดียวกันเช่นเกิดตะคริวกล้ามเนื้อ อ่อนล้าถ้าเพื่อนๆอยากได้ข้อมูลดีๆในการดูแลสุขภาพที่ผ่านการค้นคว้ารวบรวมและการเปรียบเทียบจากแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ทั้งในและต่างประเทศเพื่อนๆสามารถกดติดตามช่องที่ดูอยู่ตอนนี้ได้เลยค่ะเรื่องหัวใจและหลอดเลือดไว้ใจนี้ค่ะ